และนี่พวกเราก็เริ่ม
เราจะใส่
เก็บของเตรียมตัว
เตรียมตัว
เพื่อที่จะออกเดินทาง ลงไปสู่ พื้นพิภพ โลกปัจจุบัน นั่งคุยกันตั้งแต่
โอ้ยถึงเครือเขาก็คือว่า
บ่าย ตอนนี้กี่โมงแล้วเพื่อน
สี่โมงครึ่ง
ตอนนี้สี่โมงครึ่งใช้เวลาเดินทางน่าจะ
นู่นแหละหกโมงแรงแล้ว
หกโมงแลง
ถึงจะถึงรถละ
ตอนนี้บรรยากาศตรงนี้นะครับ หลังจากที่พวกเรามาตั้งแคมป์ไว้ ตั้งแต่ขึ้นมาตั้งแต่ ตักโมงห้าโมงกว่าแม่นบ่
ห้าโมง ห้าโมงเช้า
ห้าโมงเช้า มาถึงนี่บ่ายโมง
บ่ายโมงครึ่ง
เป็นการขึ้นมาพักผ่อนเล็กๆน้อยๆนี่ก็อีกหนึ่งบรรยากาศนะครับ
เราก็กำลังจะกลับลงไปแล้ว
ความฟิว
ถ้าเราอยู่อีกนานนะพรุ่งนี้เช้าเราจะได้กินปลากระป๋องของไหม
จริงๆถ้าอุปกรณ์พร้อมวันนี้นะครับพวกเราจะนอนบนนี้ แต่วันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว เป็นการเดินทาง ผจญภัยทริปเล็กๆทริปต่อไปก็คือ ป่ากาแฟ ก็ฝากทุกคนนะครับ ติดตามพวกเราทีมงาน คุณภาพทีมงานหำใหญ่ <laughs> โอ้ เจออีกแล้ววะเพื่อน
เก็บที่ไหนทำตัวกิน
อันนี้เนี่ยก็ไอ
ไปทาก
หอยทากครับแซบเอาไป
ไอ้เตี้ย
ปิ้ง หอยทากหอยทาก และนี่ก็ เราจะถ่ายวิวตรงนี้ให้ดูนะครับ มัน สวยงามจริงๆ ความเงียบสงบ แต่ตรงนี้เขาก็สามารถเทียบทับได้ด้วยนี่ ผูกเป แล้วก็นี่คือช่องทางที่พวกเราไปสร้างทับนะ ก้อนหิน
หินสไลด์
เดี๋ยวเจอกันอีกที ข้างล่างครับพี่น้อง เราขอเดินทาง ไปสู่ บรรยากาศดีมาก ออกไปใช้ชีวิตครับ กับเพื่อนยอดแล้วก็ ทีมงานคุณภาพทีมงาน หำใหญ่ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วย
ใหญ่ ใส่ถุงยางทำไมเบอร์อะไรวะหางใหญ่
หำใหญ่นี่ไม่มีเบอร์เลยเพื่อน
สี่เก้า สี่เก้า ใส่สี่เก้าใช่ไหม
<laughs> มันใหญ่เกิน ส่วนตัวนี้เราก็ ปล่อยมันไว้ที่เดิมนี่แหละ
ไป
มันก็ไต่ไปเรื่อยเนาะ
เราอิ่มแล้ว
ไป ลุย หลังจากนี้เราก็จะปิดกล้องแล้วก็ลงไปข้างล่างเลย เพราะเราเก็บบรรยากาศข้างบนเพียงพอแล้ว กับวิวบรรยากาศ สวยๆ
ปิดไป